นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี ดี เอช เอ
เครื่องดื่มรังนกบอลแบกขวดใหญ่ ผลิตจากเนื้อรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติฮะให้คุณดื่มเนื้อรังนกได้เต็มๆคำจนต้องเคี้ยวทุกครั้งที่ดื่มเพียง เจ็ดสิบห้า บาท ใช่ครับบอลแบกขวดใหญ่ เจ็ดสิบห้า บาท ดื่มไปเคี้ยวไปเครื่องดื่มรังนกบอลแบก
ไม่แพงไม่แพงเลยครับเนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดีเดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
โอ้ยโอ้ย
แต่มีสิบบาท
ใครมีสิบบาทมาแลกดีน่าใครมีสิบบาทมาแลกความคุ้ม ใครมีสิบบาทมาแลกความอร่อยเอาวะเอาเหวยดีน่าเอาดีก็เอาสิบบาทลองเลยกันแล้วนะ
ดีน่ากล่องฟ้าอร่อยคุ้มสิบบาท
ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิวบรรเทา
ได้เหรอ
ได้ ถ้าไม่ได้ ก็ไม่อยู่มาถึงหกสิบปีหรอก
จริง
ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิวสูตรหนึ่งมีแบบลูกกลิ้งด้วย
เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี ดี เอช เอ